แท้บ่ แท้บ่ เอาแท้ก่อนนะ แท้ โอ้ อย่าบอกนะว่าหลุดอ่ะ มอสิฮอดหลุด <laughs> โอ้ย เอามา มา เอ๊ะ คือตัวใหญ่เหรอ ตัก ตัก ปลานิล บ่ตัก บ่ตัก โอ้ หลุดก็บ่รู้สิว่าจั่งใดแล้ว <laughs> หลุดก็เก่งหลายนั่นน่ะ <coughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ปลาเริ่มวนมาที่ละ โอ้ เตะฮอตโฟมเขา หาเรื่องละ ครึ่งๆ มาแล้ว เอาเชือกกิน แต่คมกิจท่านก็ได้ดีกว่า เอา ตาลาม โอ้ อยากเหาะข้ามน้ำไปได้เด้วะ <laughs> โอ้ นิลน้อย <laughs> สิเหาะข้ามน้ำเป็น เอ้า แล้วเบ็ดคือสีบ่คือเพิ่นล่ะ
เบ็ดพื้นไทบ้านนี่ เบ็ดไทบ้านนี่ นี่พื้นไทบ้านนี่
โอ้ ต่างจากเพิ่นจังหัว ของเพิ่นดำเบิดกว่า
ให้คนสีเด้
โอ้
คนเอา ซื้อสีคนเอามาค่อยงาม
บ่
มีแต่ดำๆ หมดแล้วเด้บ่ล่ะ เขาก็อยากได้
เอาแป๊กเขาซะเนอะ
เขาเอาสีเขียวได้ไหมเขาอะ
จัดไป คันเบ็ดแต่งมาซะเนอะ